สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับ อากาศเย็นๆในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ วันนี้อยู่ที่ฟาร์มไก่บ้านหรือว่าไก่พันธุ์พื้นเมืองเช่นเคย ก่อนตะวันตกดินนะครับ ไก่ก็เริ่มที่จะ เข้ามายังฟาร์มของเราแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการตักอาหารให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ไม่ได้พาท่านผู้ชมไปดูวิธีการผสมอาหารนะครับ ก็จะมาดูตอนไก่ที่กินอาหารนี่แหละนะครับ ช่วงนี้นะครับมีพายุได้พัดผ่านประเทศไทยนะครับ แล้วก็หลายๆจังหวัดได้รับผลกระทบนะครับ มีฝนตกตลอดทั้งวันนะครับ ก็ส่งผลต่อ สภาพอากาศนะครับหลายๆพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ก็มีน้ำท่วมนะครับ ก็แต่ในฟาร์มของเราเนี่ยก็ไม่ได้กระทบอะไรนะครับ แต่อากาศเย็นขึ้นนิดนึงนั่นเองนะฮะ ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาพูดคุยนะครับ แล้วก็มาดูวิดีโอเกี่ยวกับ การเลี้ยงไก่นะครับว่าในช่วงที่จะเข้าฤดูหนาวเนี่ยนะครับ ทางฟาร์มของเรามีมาตรการในการป้องกันไก่อย่างไรนะครับ ขอเล่าถึงสภาพปัญหาที่เคยเจอมาก่อนนะครับ ในเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก่อนที่จะเข้าฤดูหนาวเนี่ย นะครับ ทางฟาร์มของผมเนี่ยไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะฮะก็ทำเหมือนปกตินะครับ ไม่มีการเตรียมอะไรไว้เลยนะครับ ให้ไก่ปรับสภาพเองนะครับ ก็เกิดปัญหานะครับ พอลมหนาวผ่านมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ไก่ก็เริ่มซึมแล้วนะครับ บางตัวก็ตายก็มีนะครับ บางตัวก็ป่วยแบบเป็นหวัดเป็นอะไรไปนะฮะ ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นนะครับ ก็ได้เก็บข้อมูลนะครับ ได้ จำภาพบรรยากาศจากปีที่แล้วนะครับ ว่าเอ๊ะเนี่ยปลายฝนต้นหนาวแบบนี้แหละนะครับ ในปีก่อนนะครับ ไก่ของเรามันเคยเกิดปัญหาแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็เลย จะนำมาแก้ปัญหานะครับ ไม่ให้เกิดปัญหานั้นซ้ำอีก วิธีการนะครับก็ปัญหาก็คือพอลมหนาวมาเนี่ยไก่กินอาหารได้น้อยนะครับท่านผู้ชม บางตัวนี่ก็ป่วยนะครับ มีอาการเป็นหวัดตาบวมคอบวมบ้างนะครับ หลายๆอย่างรวมกันนะครับ ก็ทำให้ไก่ของเรานะครับได้ตายนะครับ บางตัวก็ป่วยแล้วก็ค่อยๆรักษาบางตัวก็ฟื้นขึ้นมาได้ก็ดีนะครับ แต่ว่าไก่ในปีที่แล้วนะครับ ก็ตัวไหนที่ป่วยก็ได้โละออกไปแล้วนะครับตอนนี้มีสภาพที่แข็งแรง 100% อย่างแน่นอนนะครับ ก็ปีนี้นะครับวิธีการป้องกันนะครับ ก็จะให้รูปแบบอาหารแบบใหม่นะครับ ก็คือในช่วงฤดูหนาวเนี่ย ถ้าให้แบบเปียกนะครับ อาหารที่มันผสมน้ำนะครับรำที่มันผสมน้ำเนี่ยนะครับ มันจะไปติดตามขอบตาตามอะไรนะครับ พอลมมาปุ๊บนะครับ ตามใบหน้าของไก่เนี่ยก็จะแห้งใช่ไหมครับท่านผู้ชม เนี่ยนะฮะบางตัวนะครับก็จะ บางตัวเข้าตาแล้วมันแห้งลมพัดอะไรต่างๆนะครับ มันเกิดปัญหาทีนี้เชื้อโรคมันเข้าไปในสะสมนะครับ ก็จะเกิดปัญหาโรคตาบวมบ้างนะครับ คอเนี่ยก็มีปัญหาทางหลอดลมทางหายใจต่างๆนะครับ ก็เลยเกิดปัญหาขึ้น ก็แนะนำนะครับในช่วงหน้าหนาวนะครับ ช่วงลมมาเนี่ย ก็พยายามให้อาหารเป็นสูตรแห้งไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ไก่ตัวเล็กๆนะครับ ไก่อนุบาลแบบนี้นะครับ ก็ต้องปิดให้มิดชิดนะครับ มีผ้าคลุมกรงให้เรียบร้อยนะครับ อย่าพยายามให้ลมมันเข้าไปได้นะครับ ในตอนกลางคืน เพราะว่า อุณหภูมินะครับ ในตอนกลางคืนเนี่ยค่อนข้างเย็นนะครับ ค่อนข้างหนาวเนาะนะครับ จะให้ดีก็คือเปิดไฟไว้ตลอดนะครับสำหรับลูกไก่อนุบาลนะครับ อัตรารอดก็จะสูงขึ้นนั่นเอง ให้ความอบอุ่นนะครับ ตลอดทั้งคืน แต่ก็ข้อเสียก็คือบางตัวนะครับ ถ้าเจอไฟเนี่ยเขาก็จะเดินคุ้ยเขี่ยหาอาหารแบบนั้นแหละฮะไม่ยอมนอน <laughs> นะครับ ก็เป็นข้อดีข้อเสียนะครับ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมไว้นะครับ ส่วนไก่พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะ ก็จะมีปัญหานะครับอยู่ นิดนึงนะครับ ก็คือ อย่างที่ได้เรียนท่านผู้ชมไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ เวลาฝนมาไม่ขออภัยนะครับ เวลาลมมานะครับก็ต้องหาที่หลับที่นอนให้เขาอย่างดีนะครับ บางตัวก็จะนอนตามต้นไม้นะครับ ในฟาร์มก็จะมีต้นไม้อยู่ ไม่ยอมเข้าไปในฟาร์มนะฮะ ก็จะเป็น ผลเสียนะครับ ถ้าไปนอนตามต้นไม้เนี่ยกลางคืนบางทีฝนตกมานะครับ หมอกลงนะครับ ก็จะทำให้ไก่ส่วนนั้นเนี่ย ป่วยหรือว่าไม่สบายได้นะครับ พอป่วยหนึ่งตัวปุ๊บนะครับ ก็เกิดปัญหาทีนี้ไปกินน้ำรวมกับเพื่อน ไปกินอาหารรวมกับเพื่อนนะครับ ถ้าเราไม่ดูดีๆนะครับ สังเกตอาการไม่ออกเนี่ย เชื้อโรคอาจจะแพร่กระจายไปทั้งฟาร์มได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าลมมานะครับ ผมก็ขอแนะนำว่าให้อาหารเป็นสูตรแห้งนะครับ แล้วก็ที่หลับที่นอนของไก่เนี่ยนะครับ ถ้าเลี้ยงเยอะ ก็พยายามทำให้มันมิดชิดนะครับ หาที่กั้นอย่าให้ลมมันเข้าไปในฟาร์มในคอกเราได้ในตอนกลางคืนนะฮะ ส่วนตอนเช้าๆนะครับ ก็แน่นอนก็มีแสงแดดแสงอะไรมานะครับ ไก่ก็ได้รับความอบอุ่นนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดูพวกตอนกลางคืนนะครับให้ดี แล้วก็อาหารนะครับ อาหารการกินของไก่นะครับ ต้องเพียงพอนะครับท่านผู้ชม ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็ไก่ของเราเรียกว่าเป็นฤดูผสมพันธุ์นะครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่าต้องพยายามอัดอาหารอย่างเต็มที่นะครับ ถ้าถึงตอนเกี่ยวข้าวนะครับ ก็จะนำไก่เหล่านี้แหละนะครับ ไปเอาย้ายไปไว้ที่นาก่อนนะครับ ถ้าใช้รถเกี่ยวข้าวเนี่ยข้าวก็จะมีหกมีอะไรบ้าง มีตกตามทุ่งนาบ้างนะครับ แบบนั้นก็ดีมากนะครับท่านผู้ชม สามารถนำไก่เนี่ยไปปล่อยไว้เลยนะฮะ ปล่อยเลี้ยงไว้สัก 2-3 เดือนนะครับ โตเร็วมากนะครับ ที่สำคัญก็คือไก่จะได้กินข้าวนะครับ เป็นข้าวนี่เป็นข้าวจากนาเรานะครับ ได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่นั่นเองนะ ก็จะดีมากนะครับ ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังในการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ ฝนฟ้าช่วงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็ บางตัวก็ได้โละออกไปแล้วนะครับ เพราะว่ามีอายุเยอะนะครับ ก็จับ ไปทำกับข้าวทำอะไรบ้างนะครับสำหรับแม่พันธุ์ที่มันอายุเยอะแล้วนะครับ ให้ลูกก็จะลดลงนะครับ แล้วก็ พันธุกรรมหรือว่าคุณภาพของลูกไก่เนี่ยนะครับ การเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะช้ากว่า นะครับ ก็สังเกตดูว่าไก่สาว1ปีถึง 2-3 ปีนะฮะพวกนี้จะ ไข่ได้ดีนะครับท่านผู้ชม ไข่ได้เยอะแล้วก็คุณภาพของไข่เนี่ย สุดยอดนะครับ ก็จะแบ่งไก่เป็นล็อกนะครับ ล็อกอันนี้ก็จะประมาณเดือน2เดือนนะครับ แยกกันออกไปนะครับ เป็นชุดเป็นชุด พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็อยู่ต่างหากอยู่ข้างนอกนะครับ ปล่อยอย่างอิสระ ให้เขาผสมพันธุ์กันเองนะครับ อัตราส่วนนะครับ ก็ได้อธิบายหลายๆคลิปแล้วนะครับ พ่อพันธุ์1ตัว ต่อแม่พันธุ์4ตัวนะครับ1ต่อ4นั่นเองนะครับ จะพอดี1ต่อ4 1ต่อ5เนี่ยพอดีนะครับ แต่ถ้าเยอะกว่านั้นนะครับ คุณภาพของไข่นะครับ ที่ท่านเลี้ยงอาจจะไม่มีเชื้อก็ได้นะครับ เพราะว่ามันผสมไม่ทันนั่นเองนะครับ ก็ให้กะประมาณเอานะครับ การให้อาหารนะครับ ให้มากให้น้อยขึ้นอยู่กับปริมาณของไก่นะครับ บางทีถ้าเราผสมอาหารเยอะๆนะครับ ให้เยอะๆเนี่ย ไก่มันก็จะกินไม่หมดนะครับ มันคุยมาเขี่ยทิ้งอยู่นั่นแหละนะครับ ก็ เสียต้นทุนเราไปนะครับ เสียค่าอาหารเราไปนั่นเองนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมในช่วงนี้ เพราะว่าตลาดไก่ค่อนข้างที่จะราคาลงนะครับ ราคาลดลงนะครับในช่วงโควิดนะครับ ก็พยายาม เลี้ยงให้มันรักษาระยะเวลาไว้นะครับ เกี่ยวกับให้มัน เกี่ยวกับอาหารนะครับ ทั้งราคาไก่นะครับ ให้มันสมดุลกันนะครับ ปรับปริมาณ ก็จะมีเป็ดด้วยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเป็นเป็ดเพาะเองนะครับ สามารถเอาไข่เป็ดพวกนี้เข้าตู้ฟักได้นะครับ ก็ฟักได้เหมือนกันนะครับ แต่อุณหภูมิจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าทั้งไข่เป็ดเนี่ยเปลือกค่อนข้างที่จะหนานะครับ ก็เป็นไก่บ้านหรือว่าไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ ก็มาเล่าประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เคยเจอมานะครับ ในการเลี้ยงไก่ วิธีการดูแลในช่วงฤดูหนาวนะครับ ไก่จะป่วยไก่จะซึมเนี่ยเราต้องให้ยานะครับท่านผู้ชมต้องแยกเขาออกไปต่างหากไปอนุบาลต่างหากนะครับ แล้วก็ให้ยาแก้หวัดแก้อะไรไปนะฮะ แต่ถ้าตัวไหนไม่ไหวจริงๆนะครับ ดูอาการแล้วไม่น่ารอดนะครับ ท่านก็หาวิธีการเอายังไงก็ได้ให้ ห่างไกลจากฟาร์มที่สุดนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อนั่นเอง นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ ภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับ มาถ่ายบรรยากาศการเลี้ยงไก่ฟาร์มไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่กินอาหารในตอนเย็นนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับคอมเมนต์นะครับไลค์กดแชร์นะครับ ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีไว้ด้วยนะครับ ก็จะได้รับการแจ้งเตือนไว้ก่อนใครนั่นเองนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ